สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็สิพาทุกคนมากิน กุ้งแดงดองซีอิ๊วเนาะค่ะเนาะ นุชบ่รู้ว่าทำไมซีอิ๊วมันบ่เข้ม นึกว่าบ่ได้ใส่หลายก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะนุชพยายามสิเฮ็ดดองเหมือนพี่จีนเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะใส่ผักหลายๆดองใส่เนี่ยแต่นุชแค่ดองแค่สองชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยเป็น สีบ่ค่อยสีซึมน้ำยำส่ำส่ำใดจ้ะ แล้วก็มันก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด รสจัดจ้านเหมือนเดิมค่ะทุกคน อันนี้เป็นเมนูฉลองวันเกิดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันเกิดนุชจ้ะ ยี่สิบสามกรกฎาคมค่ะทุกคน <laughs> Happy birthday to me จ้ะปักมันก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะทุกคน ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกันเพิ่งหายจากโควิดก็เพิ่งได้รับรู้เอ่อรับเทศเนาะคืออะไรนะ รสชาติ รสชาติเพิ่งกลับมาจ้ะทุกคน ก็เลยได้ทำคลิป กุ้งเบิ่ง โอ้ คือเก่าจ้ะทุกคนเบิ่ง มันเยิ้มๆอู้ มีบางคนกินก็บอกว่าบ่บ่มักบางคนก็บอกว่ามักเนาะจ้ะเนาะก็แล้วแต่ว่า ไผมักไผบ่มักค่ะทุกคนไปจ้ะ อืม แซ่บคือเก่า นุชบอกว่าแซ่บเพราะว่านุชมักเนาะค่ะเนาะ เนาะ อืม ซึมเข้าน้ำยำอยู่เด้อ นี่เป็น กระเพาะอาหารของกุ้งแดงนะคะ กุ้งแดงสเปนกุ้งแดงยักษ์ อืม แซ่บ อื้อ กระเด็นกระดวนแป๊บนึงจ้ะกระเด็นไปทุกทิศ ทุกทิศทุกทาง หายหน้าหายตาไปนานเลย กลับไทยก็คิดว่าสิได้เฮ็ดคลิปแบบหลายๆลงหลายๆก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะยากแต่นำลูกจ้าทุกคนไปแซ่บๆกันจ้ะ เนื้อหวานมาก อืม เห็นมันบ่จ้ะ มันมัน บางคนซื้อไปกินสด กับเพิ่นก็บ่ค่อยมักรสชาติของของอาหารสดอาหารทะเลหรือเปล่า อาหารสดๆน่ะ ลองเอาไปดองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ดองน้ำปลากวน อย่าดองเค็มนะจ้ะ เนื้อมันแซ่บ มันมันแซ่บ คุยเลยปะเนี่ย แซ่บ มันมันทั้งนั้น ขี้มัน กินกันระวังหน่อยนะจ๊ะเด้อ เป็นถุงกระเพาะของกุ้งแดงสเปน อืมเนื้อหวานมาก ปลาติดตัวลูก มันมันทั้งนั้น สะอ่อนมันมันแห้งเนาะจ้ะเนาะมันเอามาจากไหน มันนี่นะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาลงไป สีก็ต้องระวัง ถ้าทิ่มไว้โดนๆนี่ เนื้อกุ้งสิซึมเข้าน้ำยำมากเลยจ้ะ เนื้อกับหัว แซ่บ แต่หนูทิ่มไว้แค่สองชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ อยากกินเนื้อมันตรงเนี้ย แต่กลัวโดนกระเพาะมัน เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเล็บ น้ำจิ้มพี่ซีฟู้ดเป็นกระจัดจ้าน อันนี้ดึงขี่มันออกก่อนแล้วจ้ะ อืม เนื้อมันจะหนึบๆ ดูสิ สะอวน นี่เด้อ ไอ เขาเรียกอะไรอะสายกระเพาะมันเหรอสายถุงอันนั้นมันอะ ถุงขี้ <laughs> จ้ะ มันมันแบบ เด้งๆมากเลยเห็นป่ะจ๊ะทุกคน กินไปกินมากกันเลยนะอาหาร อืม เนี่ย ไอช่วงข้างๆตรงกระเพาะมันก็สิ มีเนื้ออยู่นิดๆเนาะจ้ะเนาะ กินก็ต้องระวัง อืมแซ่บ คุยคุย อืม เนี่ย ถ้าดึงไอ้ตรงนี้มันออกที่หุ้มของมันมันเนาะ แล้วตรงนี้มันสิมีสายอยู่น่ะ เคลียร์ออกมา เห็นไหม ดึงง่ายมาก อุ๊ปส์ ดึงง่าย <laughs> เพิ่งเพิ่งบอกไปว่าดึงง่าย เห็นไหม ออกแล้ว อืม ระวัง ว่ามันหยังเลยจ้ะนุชย่านย่านมันกระเด็นเข้าตาไหม หาสายมัน นี่ อืม อืม ตัวสุดท้าย แต่พอถ่ายสุดนะจ๊ะเนาะนุชยังมีอีกอยู่ กล่องนึงกล่องนี้นุชซื้อมาไอ้ ราคาอยู่ที่แปดสิบปอนด์เนาะจ๊ะเนาะ อุ้ยอุ้ยระวังหน่อยยังระวังหน่อย ตกเป็นเงินไทยกับสามพันห้าประมาณนั้นแหละจ้ะ มันมาก มันมีขนาดไส้ถ้าขนาดไส้ใหญ่กว่านี้ก็ราคาแพงขึ้นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ตัวสุดท้ายจ้ะทุกคน ไปจ้ะทุกคนไปแซ่บๆนำกัน อืม หมดไปแล้วจ้ะทุกคนกับเมนูกุ้งแดงดองไอ้กุ้งแดงสเปนดองซีอิ๊ว สิเอิ้นว่าเกาหลีก็บ่เนาะจ้ะเนาะหนูอยากเฮ็ดแบบคือคนจีนเพิ่นดองซีอิ๊วแล้วก็ใส่ผักหลายๆนั่นจ้ะ แต่มันบ่เป็นคือเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็อิ่มมากเลยค่ะมื้อนี้นุชบ่รู้ว่านุชกินกุ้งแดงไปจักตัวจ้ะทุกคน น่าสิ ประมาณ เจ็ดแปดตัวเก้าตัวประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้ะทุกคนจั่งใดนุชก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย